วันนี้พี่ช่างมีข้อแนะนำในการแก้ปัญหา แอร์ Carrier Inverter มีไฟกระพริบแบบนี้ ให้เข้าไปทำการเช็ค Error Code ตามที่ศูนย์บริการแนะนำนะครับ แล้วก็ให้ทำการเคลียร์โค้ดเก่าออกนะครับ เวลาที่แอร์ทำงานผิดปกติเนี่ย ก็จะมีการบันทึกการทำงานที่ผิดปกตินั้นไว้ในหน่วยความจำนะครับ
ศูนย์สอง
เพราะฉะนั้นให้เราเข้าไปกดเช็คโค้ดแล้วก็กดเคลียร์นะครับ อย่างกรณีนี้พี่ช่างทำการเข้าไปกดเคลียร์สองรอบนะครับทำให้แอร์
หนึ่งสอง
กลับมาทำงานได้ปกติ
หนึ่งสี่ศูนย์สามศูนย์สาม ไอ เอฟ